หากจาวนาต้องซื้อข้าวกิ๋น ก็หมดสิ้นความเป๋นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลตี้ 9 ต้านก่ำลังหื้อเกียรติติดต๋ามฮับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการ มก.พบประชาชน ช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร โดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 1 ลำปางเจ้า
นี่นี่เธอ ฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ขอเจิญต้านฮับฟังรายการ มก.พบประชาชน ช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร พบกับทีมงานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 1 ลำปาง ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบน ธ.ก.ส. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และกลุ่มผู้ใจ๊น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ ในพื้นตี้จังหวัดละปูนและเจียงใหม่ กู้วันพุธ 6:30 น. แผว 7 นาฬิกา 6 โมงเกิ่งเถิง 7 โมงเจ๊า ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ AM สเตอริโอ ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ตี้ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ และเป๋นสถานีวิทยุเปื้อสัตว์แห่งแผ่นดินเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ต้าน ปิ๊กมาพบกับรายการ มก.พบประชาชน ช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร โดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 1 ลำปางนะเจ้า และทีมงาน โดยเฉพาะฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบน ธ.ก.ส. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และก็กลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร ในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน และจังหวัดเชียงใหม่ อยู่เป๋นเปื้อนท่านผู้ฟังเป๋นประจ๋ำ ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการ กู้วันพุธ 6 โมงเกิ่งแผว 7 โมงเจ๊า 6 นาฬิกา 30 นาที แผว 6 นาฬิกา 55 นาที ตางสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ AM สเตอริโอ ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ผ่านเว็บไซต์ Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ สลับสับเปลี่ยนมาแบ่งปันความฮู้ด้านการเกษตร โดยเฉพาะการใจ๊น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร เล่าสู่กันฟังเป็นประจ๋ำนะเจ้า ท่านฟังคะ ตอนนี้เราอยู่กับ ดร.ภพพร เศรษฐพฤกษาค่ะ ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 1 ลำปาง กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะ อยู่กับเราทางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกนะคะ เกี่ยวกับโครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรกันต่อ โดยความร่วมมือระหว่างกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ท่านศักดา วิเชียรศิลป์นะคะ กับทาง ธ.ก.ส. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร โดยท่านรองศาสตราจารย์ ดร.วิโรจน์ อิ่มพิทักษ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่านที่ 13 และท่านก็เป็นที่ปรึกษาอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล นายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่านที่ 28 นะคะ วันนี้เรามาคุยกันต่อนะคะ โดยเฉพาะหัวข้อที่ท่าน ผอ. แนะนำมาวันนี้ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลตามมาตรฐานกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกันนะคะ เราไปพบกับท่าน ผอ. ดร. ภพพร เศรษฐพฤกษากันดีกว่า สวัสดีค่ะ ผอ. คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ผอ. คะ วันนี้การพัฒนาน้ำบาดาลตามมาตรฐานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ
ผอ. คะ เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ น้ำบาดาลเราเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นหน่วยงานหลักเลยที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำงานเนี่ย งานของเราก็ต้องมีมาตรฐานที่จะต้องเป็นไปตามหลักวิชาการนะคะ ถามว่าทำไมต้องเป็นไปตามหลักวิชาการ เพื่อป้องกันไม่ให้ชั้นน้ำบาดาลที่มีอยู่ เนี้ยเกิดการปนเปื้อน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสร้างบ่อให้ได้เป็นไปตามมาตรฐานปุ๊บเนี่ยเราก็จะลดปัญหาเรื่องของการปนเปื้อนชั้นน้ำบาดาลได้ แล้วก็ประชาชนก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากน้ำบาดาลได้อย่างที่เขาเรียกว่าอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ยั่งยืนนะคะ ทีนี้ถามว่าการพัฒนากรน้ำบาดาลเนี่ยเราทำยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยพื้นที่ที่เราจะไปพัฒนาน้ำบาดาลนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเลือกตำแหน่งที่เราจะเจาะน้ำบาดาลก่อน การเลือกตำแหน่งที่จะเจาะน้ำบาดาลเนี่ยอันแรกเลยนะคะ ต้องอยู่ห่างจากแหล่งที่จะทำให้เกิดการปนเปื้อนชั้นน้ำบาดาลได้ อาทิเช่น ต้องอยู่ห่างจากบริเวณที่เป็น นะคะ ห่างจากห้องน้ำอะค่ะพูดง่ายๆ บ่อเกรอะอยู่ตรงไหนก็ต้องระวังอย่าไปเจาะใกล้ๆ อย่างน้อยก็ต้องห่างมาสัก 50 เมตร เป็นอย่างต่ำนะคะ แล้วก็แหล่งฝังกลบขยะอะไรพวกนี้เราก็อย่าไปอยู่ใกล้ๆก็ต้องหนีออกมา ที่เลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำก็คือพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยศักยภาพน้ำบาดาลไม่เท่ากัน พื้นที่ที่ศักยภาพน้ำบาดาลค่อนข้างต่ำหรือเราพูดง่ายๆว่าพื้นที่ที่มันหาน้ำยากๆเนี่ยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเองก็มีเครื่องมือที่เรียกว่าเครื่องมือสำรวจ นะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆว่าเครื่อง resist อะไรเนี่ยนะคะ เครื่อง resist ก็ย่อมาจาก resistivity survey นะคะ ก็เอาจริงๆก็คือเครื่องสำรวจหาว่าถ้าเราจะเจาะน้ำบาดาลเนี่ยเราจะ เจอชั้นน้ำมากกว่ากัน นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยต้องทำมาตลอดนะคะ พอเราเลือกจุดที่ ก่อนอื่นเราต้องเลือกว่าประชาชนเนี่ยต้องการใช้น้ำบาดาลเนี่ยเขาอยากตรงไหน เป็นที่ตั้งก่อนนะคะ ว่าจุดที่ประชาชนต้องการให้เราเจาะเนี่ย 1 ห่างจากแหล่งฝังกลบขยะไหม 2 ห่างจากบ่อเกรอะบ่อซึมไหม ถ้าห่างจาก2จุดนี้แล้วเราก็ต้องลองสำรวจธรณีฟิสิกส์ดูว่าณจุดนี้ถ้าเจาะไปแล้วจะเจอน้ำหรือไม่ นะคะ ถ้าเราสำรวจเสร็จปุ๊บ ตรงนี้มันมีรอยแตกของหินนะ มันมีตะกอนที่มีโอกาสจะพบชั้นน้ำนะ ที่ความลึกเท่าไหร่นะคะ การสำรวจธรณีฟิสิกส์เนี่ยจะบอกเราด้วยว่าเราต้องเจาะที่ความลึกประมาณเท่าไหร่ นะคะ พอได้คำตอบตรงนี้ปุ๊บ เราก็เริ่มดำเนินการเจาะน้ำบาดาลทันที เจาะเอาตะกอนเศษดินเศษหินขึ้นมานะคะ เราจะต้องเก็บตัวอย่างชั้นดินชั้นหินที่ได้จากหลุมเจาะเนี่ยทุกๆ1เมตร เราจะต้องเก็บไว้ ถามเก็บไว้เพื่อที่จะมาดูว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงของชั้นดินชั้นหินเนี่ยที่ความลึกประมาณเท่าไหร่ แล้วลักษณะของตะกอนที่ขึ้นมาเนี่ยนักธรณีวิทยาหรือว่าช่างเจาะที่เขาเก่งๆเนี่ยเขาดูแล้วเขาจะรู้เลยว่า ตรงเนี้ยตะกอนกรวดทรายหน้าตาแบบเนี้ย จะมีน้ำหรือไม่ นะคะถ้าเป็นช่างเจาะที่เขามีประสบการณ์สูงๆเนี่ยเขาก็จะรู้นะคะแล้วก็นักธรณีวิทยาเราเนี่ยก็จะเก็บข้อมูลตรงนี้ไว้ด้วย พอเรารู้ว่าชั้นน้ำบาดาลมันอยู่บริเวณนี้เนี่ยเราก็เจาะไปจนถึงความลึกที่เราต้องการนะคะเสร็จแล้วเนี่ย ในพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องของน้ำเค็มอยู่ด้านบน ก็จะมีที่จังหวัดน่านเนี่ยนะคะบ่อเกลือชื่อก็บอกแล้วนะ ก็จะมีน้ำเค็มอยู่ข้างบน หรือพื้นที่ที่มีตะกอนที่ไม่ชัดเจนคือเก็บมาแล้วมันก็แยกกันไม่ชัดเจนว่าตกลงน้ำมันอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่ พื้นที่ที่เข้าข่ายสองลักษณะเนี้ย เราก็จะมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่ง มาช่วยนั่นก็คือเครื่องหยั่งธรณีฟิสิกส์เครื่องหยั่งธรณีฟิสิกส์เนี่ยจะเป็นการตรวจสอบชั้นน้ำบาดาล เราเจาะเป็นหลุมไปแล้วเราก็เอาเครื่องเนี่ยหยั่งเครื่องหยั่งก็คือหย่อนลงไปในหลุมที่เราเจาะเป็นรูไว้แล้วเตรียมจะสร้างบ่อเนี่ยเอาเครื่องตัวนี้หย่อนลงไป เครื่องตัวนี้ก็จะบอกเราว่า เอาแหละ ตรงนี้ถ้ามันมีน้ำเค็มนะเขาก็จะบอกว่าน้ำเค็มอยู่ที่ความลึกประมาณเท่าไหร่ นะคะและถ้าเป็นพื้นที่ที่เราไม่มั่นใจว่าตะกอนกรวดทรายตรงไหนแน่ที่มันเป็นชั้นน้ำ ไอ้ บอกเราได้อีกนะคะว่าบริเวณไหนความลึกที่เท่าไหร่ที่ กรวดทรายมันบ่งบอกว่าตรงนี้มันจะมีน้ำและตรงนี้จะเป็นน้ำจืด นะคะอันนี้ก็คือเครื่องหยั่งธรณีหรือว่าที่ทางนักธรณีทั่วไปเขาจะเรียกว่า อีล็อกนะคะหรือแม้กระทั่งช่างเจาะหลายๆท่าน อีล็อกก็จะรู้กันนะคะพอเรารู้แล้วว่า โอเคแหละชั้นน้ำบาดาลอยู่ที่ความลึกเท่านี้นะ เราก็จะมาออกแบบการก่อสร้างบ่อน้ำบาดาล คำว่าออกแบบการก่อสร้างบ่อน้ำบาดาลนั่นหมายความว่า เราจะลงท่อเนี่ยลงไปเพื่อที่จะเป็นบ่อน้ำบาดาลเนี่ยจะลงท่อที่ความลึกเท่าไหร่ แล้วท่อรับน้ำเนี่ยควรจะอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่ ข้อมูลตรงนี้ก็ได้จาก ประกอบกับการอ่านตัวอย่างชั้นดินชั้นหินที่เอาขึ้นมาจากหลุมเจาะนะคะเสร็จแล้วเราก็ก่อสร้างบ่อน้ำบาดาลถามว่าการก่อสร้างบ่อน้ำบาดาลเนี่ยมันก็มีท่อให้เราเลือกอีกว่าเราจะเลือกท่อ PVC หรือจะเลือกเป็นท่อเหล็ก นะคะถ้าบ่อไม่ลึกมาก 150 เมตรโดยทั่วๆไปมาตรฐานเราก็จะกำหนดไว้ประมาณนี้ ถ้าไม่เกิน150 เมตรเราก็จะใช้เป็นท่อ PVC นะคะความหนาชั้นความหนาของท่อ PVC เนี่ยมีหลายเกรดนะคะมีตั้งแต่ 5 8.5 13.5 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกให้ดีถ้าเป็นกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเรา ที่ชั้นความหนา 13.5 ก็คือหนาที่สุดเลยนะคะเป็นมาตรฐานเลย ก็จะสร้างบ่อ นะคะของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะเป็นท่อ PVC 13.5 ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 6 นิ้วนะคะถ้าเป็นความลึกไม่ถึง 150 เมตรและถ้าความลึกเกินกว่านั้นล่ะเราก็เลือกใช้ท่อเหล็กค่ะ เหล็ก VSM นะคะซึ่งก็จะมีจำหน่ายอยู่ทั่วไปในท้องตลาดนะคะก็จะเป็นสองแบบที่เราใช้นะคะแล้วการก่อสร้างบ่อมันก็จะมีท่อที่เราเรียกว่าท่อกรุนะคะหรือบางทีชาวบ้านทั่วๆไปอาจจะมองว่าคือท่อตันหมายถึงท่อธรรมดา ท้องตลาดคือท่อกรุบ่อ แต่อีกอันหนึ่งที่เราจะใช้คือท่อเซาะร่อง ท่อเซาะร่องเนี่ยก็คือจะวางให้ตรงกับชั้นน้ำบาดาล นะคะถ้าวางท่อเซาะร่องไม่ตรงกับชั้นน้ำบาดาลน้ำก็จะไม่เข้าบ่อ นะคะหรือเข้าบ่อก็น้ำน้อยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกแบบวางท่อ น้ำหรือที่ว่าท่อเซาะร่องของเราเนี่ยต้องวางให้ตรงกับชั้นน้ำเพื่อจะรับน้ำบาดาลเข้ามาในบ่อได้อย่างเต็มที่นะคะหลังจากที่เราออกแบบได้แล้วว่าเราจะลงท่อที่ความลึกเท่าไหร่เนี่ย ตั้งแต่แรกนะคะแล้วก็ต้องมีการใส่กรวดกรองน้ำในบริเวณที่เราจะต้องการนำน้ำบาดาลให้มันไหลเข้ามาในบ่อ ถามว่าทำไมต้องมีกรวดกรองน้ำด้วย เราก็ป้องกันเรื่องของทรายละเอียดที่อยู่ในชั้นน้ำบาดาลนะคะไม่ให้มันเข้ามาในบ่อได้นะคะหรือแม้กระทั่ง สิ่งสกปรกสิ่งแปลกปลอมอะไรเล็กน้อยอยู่ข้างล่างเนี่ยตัวกรวดกรองน้ำนี่ก็จะช่วยได้นะคะหลังจากที่เราก่อสร้างบ่อเสร็จแล้วใส่กรวดกรองน้ำเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำเป็นพิเศษเลยโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีน้ำเค็ม ก็คือการผนึก ผนึกคือการไม่ให้ชั้นน้ำเค็มเนี่ยลงไปหาน้ำจืดข้างล่างได้ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยข้างล่างเราก็จะใช้ดินเหนียว เหนียวเราจะปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะใส่ลงไปตรงขอบข้างนอกนะคะระหว่างท่อกับผนังหลุมเจาะเนี่ยใส่ลงไป แล้วตัวดินเหนียวเนี่ยค่ะมันก็จะละลาย เป็นชั้นดินเหนียวกั้นไว้ไม่ให้น้ำเค็มซึมลงไปได้ นะคะที่ความลึกประมาณ6เมตรเนี่ยเราจะอัดด้วยซีเมนต์จากผิวดินลงไป6เมตรจะเป็นซีเมนต์ ตัวซีเมนต์ตัวนี้ช่วยป้องกันได้ทั้งเรื่องของ น้ำสกปรกจากผิวดินที่จะไหลลงไปในบ่อบาดาล ให้เกิดการปนเปื้อนได้บ่อยครั้งที่เราได้ยินข่าวว่ามันมีเรื่องของแบคทีเรียโคโลฟอร์มเนี่ยไปปนเปื้อนอยู่ในน้ำบาดาลระดับตื้น เปื้อนได้เพราะว่าไม่ได้มีการซีลซีเมนต์รอบปากบ่อ อย่างที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเราทำอยู่ นะคะคือถ้าไม่มีการซีลซีเมนต์ไม่มีการเทฐานปูนรอบปากบ่อเนี่ยน้ำมันก็จะสามารถไหลลงไปซึมเปื้อนรอบๆบ่อได้นะคะอันนี้ก็คือข้อที่ควรระวัง เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างบ่อกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยก็ให้ความ เลือกกำหนดจุดเจาะ ห่างไกลถังขยะห่างไกลที่ทิ้งขยะห่างไกลสิ่งปฏิกูลห่างไกลห้องน้ำบ่อเกลอะบ่อซึมนะคะเลือกจุดเจาะที่คาดว่าจะพบชั้นน้ำระหว่างเจาะบ่อเราก็มีการเก็บตัวอย่างชั้นดินชั้นหินโดยละเอียดนะคะแล้วก็มีการออกแบบก่อสร้างบ่อลงท่อกรุท่อเซาะร่องให้ตรงกับชั้นน้ำบาดาลนะคะแล้วพอก่อสร้าง ฐานบ่อให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำจากผิวดินเนี่ยซึมลงไปปนเปื้อนชั้นน้ำบาดาลได้นะคะยังไม่เสร็จค่ะเราจะต้องมีการเป่าล้างทำความสะอาดบ่อด้วยภายหลังที่เราเจาะเสร็จแล้ว เพื่อที่ให้น้ำสะดวกขึ้นนะคะทำความสะอาดให้บ่อโล่งน้ำจะได้ไหลเข้าบ่อได้ง่ายขึ้นนะคะหลังจากที่พัฒนาบ่อ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือเรื่องของการสูบทดสอบปริมาณน้ำ ถามว่าทำไมต้องสูบทดสอบปริมาณน้ำเราจะต้องทราบว่าบ่อน้ำบาดาลที่เราเจาะลงไปเนี่ย สามารถจะเอาน้ำขึ้นมาใช้ได้กี่ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง นะคะการสูบทดสอบปริมาณน้ำเนี่ยจะช่วยตอบคำถาม ในหลายๆข้อข้อแรกก็คือ ที่ความลึกกี่เมตร แล้วถ้าเราสูบเรื่อยๆเรื่อยๆระดับน้ำเนี่ยมันจะลดลงไปอยู่ที่กี่เมตร อันนี้เอามาใช้ประโยชน์ในการวางแผนที่จะติดตั้งเครื่องสูบน้ำ นะคะเวลาเราใช้บ่อน้ำบาดาลเนี่ยเครื่องสูบน้ำที่เราใช้ก็ที่ชาวบ้านเรียกกันทั่วๆไปว่า submerse นะคะมันก็คือเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าแบบจุ่มใต้น้ำนะคะหรือ submersible pump ตัวเนี้ย การสูบทดสอบปริมาณน้ำเนี่ยจะช่วยให้เรารู้ว่าเราควรจะติดตั้ง submersible pump ลงไปที่ความลึกเท่าไหร่ นะคะ ดูจากอะไรดูจากเวลาเราสูบทดสอบปริมาณน้ำเนี่ยระดับน้ำมันจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่มันจะไม่ลดอีกต่อไป อันนี้เราเรียกว่า ตั้งเครื่องสูบตัวนี้จะต้องต่ำลงไปกว่าระดับน้ำลดนี้อีก เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดอาการที่เราเรียกกันทั่วไปว่าน้ำขาดคือสูบน้ำแล้วมันขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการสูบทดสอบปริมาณน้ำเพื่อให้รู้ สูบไปกี่เมตรน้ำมันถึงจะไม่ขาด นะคะแล้วก็ดูด้วยว่า ปริมาณน้ำที่เราสูบทดสอบได้เนี่ย บ่อเนี้ยเขามีกำลังผลิตกี่ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง เราจะต้องมาออกแบบเครื่องสูบน้ำให้สัมพันธ์กับปริมาณน้ำที่บ่อให้ได้ นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานที่เราจะต้อง นะคะแล้วสุดท้ายเลยก่อนที่จะให้ประชาชนทั่วไปได้ใช้น้ำเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือคุณภาพน้ำบาดาล เราจะต้องเก็บตัวอย่างน้ำที่พัฒนาจากบ่อของเราเนี่ยส่งห้องแลบวิเคราะห์คุณภาพน้ำทุกครั้งไป เพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าน้ำที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลพัฒนาขึ้นมาให้ใช้เนี่ย สำหรับอุปโภคบริโภคหรือไม่หรือมีคุณภาพดีเพียงพอที่จะนำไปใช้เพื่อการเกษตรหรือไม่ กรณีที่อุปโภคบริโภคถ้ามีการปนเปื้อนหรือมีสารตัวใดตัวหนึ่งสูงเกินกว่าเกณฑ์อนุโลมหรือสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานเราก็ต้องแจ้งให้กับทางพี่น้องประชาชนทราบนะคะเพื่อจะได้หาแนวทางในการที่จะปรับปรุงคุณภาพน้ำก่อนที่จะนำไปใช้ได้ต่อไป ไปของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลค่ะ
อืมค่ะมีกระบวนการหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะกว่าจะได้น้ำบาดาลมาใช้ ในเรื่องของการเกษตรด้วยแล้วก็อุปโภคบริโภคนะคะนี่เป็นขั้นตอนการพัฒนาน้ำบาดาลตามมาตรฐานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเลยนะคะอันนี้เราเกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไปนี้ถ้าจะเจาะน้ำบาดาลใช้เองในพื้นที่ของตัวเองนี้ <chuckles> ใช้งบของตัวเองนี่คงไม่ได้ใช่ไหมคะผอคะ
ก็
งบเยอะไหมคะอย่างเงี้ย
คือถ้าจะเจาะ
ฟัง
ถ้าจะเจาะในพื้นที่ของตัวเองใช้เอง
ค่ะ
ก็เขาทำสามารถทำได้ค่ะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเวลาเราพูดเนี่ยเราฟังดูเฮ้ยขั้นตอนมันเยอะจังเลยแต่เวลาเราทำงานอ่ะมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะเพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เราเวลาก่อสร้างบ่อหรืออะไรเนี่ยถ้ามันได้มาตรฐานอายุการใช้งานของบ่อเนี่ยมันก็จะยาวนานขึ้น
ค่ะ อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
ถ้าเราสร้างบ่อแบบว่าเอาถูกๆง่ายๆก็จะสั้นลง นะคะแล้วก็
อืมค่ะ
ที่สำคัญเลยก็คือเราเนี่ย ต้องการที่จะให้น้ำบาดาลของเราเนี่ยไม่เกิดการปนเปื้อน
อืมค่ะ
ถ้าไปเจาะเองแล้วทำเองโดยที่ไม่มีการเทปากบ่อด้วยซีเมนต์ไม่มีการผนึกรอบบ่อด้วย
ค่ะ
โอกาสที่จะปนเปื้อนมันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก
อืม
นะคะ
ค่ะ
ถามว่า ถ้าพี่น้องประชาชนจะเจาะบ่อน้ำบาดาลใช้เองสิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะขออนุญาตเจาะน้ำบาดาลก่อนนะคะ อันนี้ก็สามารถไปติดต่อได้ที่สำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของแต่ละจังหวัดนะ
อ๋อ ค่ะอ๋อก็ต้องขออนุญาตก่อนนะคะทางเหนือเขาเรียกตอก
ค่ะ ต้องขออนุญาตเจาะก่อนค่ะ
<chuckles> ทางเหนือเขาจะเรียกตอกแป๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมื่อก่อนเขาก็จะแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีบางบริษัทก็รับเจาะน้ำบาดาลเหมือนกันนะคะผอคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้เขาก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนใช่ไหมคะผอคะ
มีค่ะมีค่ะ ต้องมาขออนุญาตก่อนทั้งหมดเลยค่ะ
อืมค่ะ
คือบางครั้งเนี่ยก็มีการสื่อสารที่ คลาดเคลื่อนนะคะว่าเออไม่ต้องขอหรอกอะไรอย่างเงี้ยขอบอกว่าอย่าทำ นะคะถ้าตราบใดที่คุณจะเจาะลงไปความลึกเกินกว่า15อยู่ในข่ายของพระราชบัญญัติน้ำบาดาลทั้งหมดเลยต้องมาขออนุญาตเจาะขออนุญาตใช้ให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าเวลาเจ้าหน้าที่เราไปตรวจเจอทีหลังเนี่ยมันมีความผิดตามกฎหมาย
ค่ะ
น้ำบาดาลก็ไม่อยากใจร้ายกับพี่น้องประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นทางที่ดีทำให้ถูกต้องดีกว่านะคะ
ก็ <chuckles> ค่ะจุดที่ไปขออนุญาตที่ไหนนะคะผอคะ อีกครั้ง
ไปที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดค่ะ ที่ท่านอยู่เลยค่ะ
ค่ะ
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดค่ะจังหวัด
เราอยู่จังหวัดไหนก็ไปขออนุญาตที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนั้นๆนะคะก่อนที่เราจะเจาะน้ำบาดาลค่ะ
ค่ะใช่ ใช่ ค่ะ ก็รู้ ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นพื้นที่นำร่องนะคะก็ลองไปติดต่อที่อปทดูก่อนนะคะ
อืม ค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรา
น้ำบาดาล ใช่
ค่ะ
ค่ะใช่ใช่เพราะว่าถ้าสี่นิ้วเนี่ย
แต่กระบวนการ ค่ะ
ค่ะสี่นิ้ว ภารกิจไปให้ที่ท้องถิ่นนะคะ
อ๋อ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นจังหวัดนำร่องค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นและในส่วนของโครงการ พัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ประจำปีงบประมาณ 2564 มีบ้างไหมคะผอ.คะมีข่าวสารความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม
64 เกษตร64นี่เราทำเสร็จไป สำหรับเกษตรแปลงใหญ่เนาะ
ค่ะ
ก็ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะว่าสำหรับเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรที่อยากเข้าร่วมโครงการเนี่ยตอนนี้ก็ยังส่งคำขอมาได้เรื่อยๆนะคะเราก็จะเสนอไปเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเข้าไปเรื่องของการขอรับงบประมาณปี 2566 แล้วล่ะเพราะ 2565 เนี่ยวันนี้เขาเริ่มอภิปรายงบประมาณจริงๆอภิปรายกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เพราะฉะนั้น 65 เนี่ยไม่ทันแล้วแต่ก็อยากจะให้ส่งคำขอเข้ามา
ค่ะ
จะเอาขึ้นลำดับของเราไว้อยู่เรื่อยๆนะคะบางทีมีงบกลางมางบเงินกู้มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะส่งให้ไป นะคะแต่ถ้าสมมุติโดนตัดเราก็จะมาเข้าคิวต่องบต่อ
ค่ะ
นะคะขอให้ท่านขอมาเถอะค่ะเดี๋ยวเราจัดการดำเนินการให้นะคะ
ค่ะ ค่ะย้ำที่อยู่อีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อส่งคำขอเพื่อจะรับโครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรสำหรับกลุ่มเกษตรกรอะไรเงี้ยค่ะแต่ละชุมชน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ผ่านช่องทางไหนคะ
ก็ก่อนอื่นขอ ค่ะค่ะได้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะก็สำหรับ ชนทั่วๆไปทุกท่านเลยนะคะว่าตอนนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเราเนี่ยโครงการหลักๆเลยก็จะมีเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะคะถ้าท่านมีสมาชิกเกษตรกรรวมกันเนี่ยตั้งแต่6รายขึ้นไปนะคะพื้นที่ตั้งแต่120ไร่ขึ้นไปนะคะท่านรวมกลุ่มกันขอมาเลยนะคะก็ ส่งคำขอมาได้นะคะที่ สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต1 430 หมู่ 2 ตำบลศาลานะคะอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางรหัสไปรษณีย์นะคะ 52130 นะคะหรือท่านจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 091 859 2233 ย้ำอีก 091 859 2233 นะคะ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งค่ะโครงการน้ำดื่มสะอาดสำหรับชุมชนนะคะอันนี้ก็อปท.ที่สนใจก็ส่งคำขอมาได้เช่นกันนะคะสอบถามรายละเอียดมาที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต1ลำปางได้เลยนะคะก็ขออนุญาตย้ำพื้นที่รับผิดชอบของเขต1อีกครั้งหนึ่ง จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะคะได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านแล้วก็แม่ฮ่องสอนนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะคะเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลตามมาตรฐานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแล้วก็ท่านผู้ฟังประชาชนครอบครัวมก.เราใน8จังหวัดภาคเหนือตอนบนสนใจเรื่องของน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแล้วก็น้ำดื่มสะอาด สำหรับชุมชนใช่ไหมคะก็สามารถสอบถามที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 1ลำปางกับทีมงานท่านผอ.นะคะดร.ภพพรเศรษฐพฤกษาโทรศัพท์ 091โทรศัพท์
ค่ะ
091-859-2233 นะคะ
ค่ะ
091-859-2233 วันนี้เวลาของรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรพบกันได้ทุกวันพุธ 6:30 น.ถึง 7 น.ทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกก็หมดลงแล้วนะคะขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมขอบคุณท่านผอ.ดร.ภพพรเศรษฐพฤกษาผอ.สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 1ลำปางแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนนะคะพบกันได้วันพุธหน้าเหมือนเช่นเคยขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชมโอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะท่านผอ.ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ